I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 
ฝนตกดีอีหลีบ้านเจ้าไหม
โอ้ปวดเลยเลยนี่
โพดโพดอีหลีนี่
ปวดฝนปวดฝน
นอนอยู่รีสอร์ทอยู่นี่อยู่คำตะกา
มา
ตกปานฟ้าหัว โอ้ทื่นนะว่าสันเนาะ เจ็ดสิบ G Pro บ่
แมน
จักปีแล้วรถ
สามครับ
สามปีแล้ว โอ้ ขับเองเลยบ่
จะเทิงขับเทิง
ลูกน้อง หืม
หลาน
หลานเฮ็ดนำกันกับหลานตัวนี้
ไอ้หลานเป็น
อืม
ขับซอย
หลานมาขับซอยโอ้ โอ้โนมาตรฐานเจ้าขับเองพร้อม ตำโคกไม้มุ่นได้นี่เคาะคืนได้นี่
โอ้ยยอดมันกกไม่หลายได้ทางนี่
เออ โคกไม้หลายหน้าให้หน่อยบ่
หน้ากะหน้าให้น้อยกกไม่กะหลาย
เออ <laughs> เอ้ยเนาะว่าเป็นหยังดอกรถมันรถมันอยู่กับไห้กับนาเนาะ ต่ำกับสร้างมัน
ธรรมดา
เออธรรมดาธรรมศาสตร์ โอ้ย
ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้
เออมึงมีไฟหลีกเลี่ยงได้
บ่บ่คือแถวอัน
อืม
สุรินทร์บุรีรัมย์ทางคุณเด้ทางคุณทงหน้ากระเจ้ามันปวดอ่ะ
แม่นอยู่แม่นอยู่
สุรินทร์บุรีรัมย์ที่
แม่น
ถึงระเบิดเมื่อนั้นเผาซะเต็มเลยนะ
ระเบิดกับโพดกับเหลืออีหลี
ระเบิดลงต่ำ
เนาะโอ้ยก็ยิงมั่วไปปวด
ได้เดี๋ยวนี้ ยิงมายิงมั่วตกใส่หน้างัวตายก็มี
เออ ควายน่ะแลนหนีเลยน้ำหาควาย
โอ้ย งัวมันตื่นเสียงเด้
มันกินเสียง
แม่น
เป็นหมูเป็นงัวเป็นควายแล้วแลนหนีกระเจิงกระเจิงเป็นคนละทีบละทาง
แลน ไปใส่แล้วบัด
ก็บ้านผมก็ห่างกันอยู่กับบ้านกับเขาเจ้านะ
มา
ก็บ่เป็นหยังอยู่บ้านผมอยู่กันทะลุ่มครับ
บ้านม้วนเขาเจ้าหนีมาเขาเจ้าก็ไม่อยู่แถวบ้าน
เจ็ดสิบ G Pro
บ้านแถวบ้าน อยู่น้ำบ้านทั้งมัน
รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้แล้วรุ่นนี้สามปีพี่น้อง
หลาย โอ้ยมันอยู่อำเภอกันนรงค์หลาย
อืม
บ้านนี่ยังก่อน
นี่บ่
แมน
บ้านดอนติ้ว
บ้านดอนติ้ว
แม่น
มันขึ้นมันขึ้นตำบลหนองบัวสิมบ่
หนองบัวสิม
อ๋อมองมองเข้าเจ้าขายขายมุง
ขายมุง ขายมุงขายเป
ขายมุงขายเป๋เนาะ
ปี
ขายที่นอน
มันมันอืมขายที่นอน
ขายที่นอนขายถือความได้อยู่แถวนี้
เออกันมาเอากระหม่องมันก็
อืมอืม
แม่
เออ
ขายถือ
บัดนี้มันขึ้นอำเภอคำตากล้าเนาะ
ทำไปกะ
ขึ้นสกลแม่นบ่
สัก
โอ้ ผมอยู่นี่ได้อยู่ อำเภอวานอนนี่เด้ รู้จักอยู่ผมบอกในคลิปอยู่ อยู่บ้านกุลคำนี่ไหม
เออ
ตำบลหนองเวงนี่ไหม
ก็พ่อเจ้าเที่ยวมาดูเนาะทาง
เออผมไปเอาเมียอยู่พุ่นซื้อๆไปอยู่ศรีสะเกษกะยี่สิบปีแล้วนะ
อืม เออ
ก็เอาพี่น้องอยู่พี่เบิดได้นี่เต็มอยู่พี่แหละ เมื่อวานก็ยังไปกินข้าวกับเพิ่นอยู่
อืม
เออมื้อนี้ก็สิไปอีกเฮ็ดรถคันนี้แล้วกันจันไปหาเพิ่นนี่แหละนี่ อืมมาตรฐานตัวละเนาะ เขียวมันพอเปลี่ยนแล้วนี่เปลี่ยนเบิดสุดเลยเขียวมันนี่
โอ้ย
อืมเขียวมัน
มันก็ คูแนวแหละเทิงกันถ้าลังถ้าลังเขียวกันร่อน
นวลแล้ว
เพราะว่าเอาดึงออกมาตอกว่ามันแน่นกับซุบเข้าไปบัดไปเกี่ยวมันก็
อืม อืม
ค้อนคือเก่า
อืม พอนคือเก่าเนาะ
ค้อนคือเก่า
เปลี่ยนสุดเบิดสุดทั้งลาวทั้งหยังพร้อมไหม
เยอะ แม่น
อย่าไปเอาของศูนย์มาใส่ได้กันจะได้ของดี
ไอ้
ของศูนย์มันตัดบ่อยากขาดดอก
บ่
แม่นไปซื้อทั้งนอกศูนย์มาใส่เขียวมันจะทนหนากว่ากัน <laughs> อีหลีนะเอาอีหลีได้นี่
เอาเบิดลาวมันน่ะมา
คนละเรื่องเลยซื้อเบิดแม่น
เบิดลาวก็ก็บ่แพงดอกถ้า
พันกว่าบาท
ถ้าถ้าของนอกถ้าถ้าถ้าของบ่แม่นของสูง
อืมพันกว่าบาท ถ้าไปซื้อได้ศูนย์สองพันกว่าบาทพุ่น
สามพันมาถามหมู่บ้านนี่
บ่ถามแล้วบ่
สามพันสามหมด
สามพันสาม
แม่น
ลาวกับใบมีดนั่น
แม่น
โอ้ยไปซื้อทั้งนอกศูนย์นี่ได้เขียวตั๊กแตนใหญ่พร้อม
เออ
อืม
แต่ว่าเอ่อเอ่อมันสิมีบ่รุ่นรุ่นใหม่ขึ้นมานี่แขวมัน
มีมีเบิดมันซ้ำกันเบิดปากเจ็ดสิบคือเจ็ดสิบใส่น้ำกันทุกรุ่นได้
แม่นบ่ บ่ว่าอันนี้มันกว้างกว่าเขาอยู่เดะ
บ่กว้างใส่รถกับบ่เสื้อผมน่ะคือเจ็ดสิบเนี่ยเขาก็เฮ็ดเจ็ดสิบมาโดยตรงเลย
แม่นบ่ บ่ อืม
บ่มีกว้าง <laughs> คันขึ้นคำว่าเจ็ดสิบซ้ำกันเบิด
ซ้ำกันเบิดติ
แม่น คันเจ้าเราซื้อเก้าหามาใส่ก็ใส่ได้แต่ว่าตัดออก
อ๋อ
อืมสิซื้อร้อยหามาใส่ก็ได้ตัดออก
โอ้ยคันว่ามันซ้ำกันก็เอาเจ็ดสิบนั่นแหละเนาะมาใส่กันโลด
เออ นั่นแหละคันอยากได้ยาวนะแต่ว่าผมผมบ่มักดอกของศูนย์เขียวมันตั๊กแตนมันน้อยครับมันตัด
<laughs> เขียวหน่อย
แม่นเขียวตั๊กแตนมันน้อย
อันหมู่นี้ก็มีแต่ซื้อข้างนอกแล้วมาใส่นี่มันเป็นก็เลยเป็นอันสีใหญ่ๆแน่นะอันอันไหนมันนั่นก็
อืม อืม
เปลี่ยนออก ซื้อข้างนอกมาใส่บ่เอาของศูนย์
เมื่อนี้ก็ไม่เฮ็ดเกี่ยวดันกระเทิน เจ็ดสิบ จี Pro
เขียวดันกระเทิน
แม่ครับสวัสดีครับ
เออหวัดดี
สวัสดีครับ ขายของบ่
เออ
โอ้ขายอยู่หน้าทางขายปิ้งไก่ปิ้งหยังนี่แหละบ่ครับ
เออลูกสาวขาย
อ๋ออันนี้ของลูกสาว
ลูกสาวบ่
เออแม่อยู่ฟังนั่น
โอ้ แม่อยู่พังนะพุ่นขายมีปั๊มน้ำมันน้อยนะบ่
เออ
ผมกายไปปุ้นไปถามร้านปิ้งไก่
เออแม่แม่ท่วงอยู่เอาว่ามันรถสร้างสิว่าสิบอกแล้วโทรนำ
เออ มันโทรหาแม่นะโทรบ่
กำลังสิหยิบโทร
เออโทรบ่ติด
ติด เออโทรศัพท์โทรบ่ติดได้ดินี่
มันแล้วเห็นถอยมาเอ้าเฮ็ดซื่อๆ
อืม
อยู่บ่ได้
ว่ามันแม่นอีหลีติว่าซั่น
อืม ถอยแล้วโทรบ่ติดโทรบ่ติดก็ไปถาม
กำลังกำลังหยิบโทรศัพท์มากำลังว่าสิโทรหานั่นล่ะ
บ่ ก็เลยเห็นรถถอยมาเลย
เห็นเห็นรถอันเนี้ยยายว่าว่าแม่นคันนั้นบ่รถทางบ่ว่าคนถอยหน้าถอยกลับไปกลับมา
เออ โอ้ยก็ที่แรกว่าสิแล่นไปพุ่นแล้วกลายไปไกลเติบมันแล้ว
อืม
หาจุด
อืม
เอ่อหาจุดเด้หาจุดหม่องสิโทรนะว่าไปฮอดหน้าวัดเลยฮอดโรงเรียนจังสิโทรหาเจ้านะ
เออ
บ่โทรบ่โทรบ่ติดบาดนี้
อืม
โทรมาแต่พุ่นเด้ก่อนที่มาพุ่นโทรมาแต่พุ่นโทรนำนำบ่ติดจักเทื่อ
ว่า
บ่ติดเลยแม่นบ่โอ้เป็นอีหยังวะโทรศัพท์
บ่ โอ้จักมันก็มาถามร้านค้าอยู่หั่นขายปิ้งไก่อยู่หั่นเพิ่นว่าน่ะเด้เฮือนเราอยู่หั่นแล้วกายมาหน่อยๆนึงแล้วว่า
เออ
โอ้ยมันคงอีหลีจังว่า เนาะมันสิจ้องมาหากันคือว่านั่นล่ะ โอ้รถไถก็ขับเองบ่พอ
กับเองกับหลานนั่นแหละ
ก็เฮ็ดกับหลานคือเก่าเด้ติ
หลานกับหลานที่เก่านั่นแหละ
ว่าการเกษตรนี่ปลูกอิหยังแน่เนี่ยปลูกยางพอ
โอ้ย ยางบ่หลายดอกมันมีแต่
ฮะ
ยางมันมีมีหน่อย
ปลูกเขานั่นแหละ
เฮ็ดนาหลายบ่
นะเฮ็ดอยู่สองสามทงนี่แหละ
เออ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 เฮ็ดหลายมันเมื่อยเนาะ
หน่วยเมื่อย
เฮ็ดซ้ำเจ้าของเฮ็ดได้นี่ล่ะ
ก็นี่เขาก็มาบอกไป ไปอั่นซื้อเอาดินยกกันเลยว่าโอ้ยยายว่าซื้อมายังเจ้าของเขาบ่แห้งเฮ็ดแล้วก็ซื้อแล้วก็บ่ได้ดอก
ซื้อรถดำ รถดินรถดำนะบ่
ฮะ
รถดำนะบ่
บ่สวนยาง
บ่ซื้อซื้อสวนยาง
โอ้ซื้ออยู่สวนยาง
เขาเจ้า
อ๋อให้ซื้อดินมาปลูกยางเพิ่มนะบ่
เขาเจ้าอยากขาย
ขาย
สวน
ที่ดินกับสวนยาง
ครับสวนยางปลูกให้เรียบร้อย
ปลูกเรียบร้อย
โอ
แต่ว่าเขาเจ้าก็สิบ่ให้ต้นยางดอกคือ
้ นี่
ขายก็ขายแต่ดิน
ว้ายมันดินเขาซื้อดินละยางก็จะเอาพร้อมกันแน่เนาะ
เขาเจ้าก็สิขายตัดเอานะ
ยางอยู่ในป่าอันอยู่ในดิน
เอออยู่ในดินเนาะโอ้ย
เอ้า
อืม
แต่งเครื่องแล้วกินข้าวแล้วบ่
บ่ได้ผมสิเฮ็ดก่อนเด้ไปเอาเอ็มร้อยมาให้ผมเด้อ
ไป
สามขวดเดี๋ยวผมสิไหวเพิ่นน่ะเด้
โอ้
ผมสิจัดการได้เด้นี่
ไป บอกหลานมากันเลย
เออ
แล้วสิเฮ็ดดอก
ผมสิมา เออเออ
สวยพุ่นละแม่กินเขาว
เฮ็ด
เออกินข้าวนี่บ่ได้กินง่ายดอก
นั่น
เออ
สวยอีหลีพุ่นล่ะแปดเก้าโมงสิบเอ็ดนาฬิกาพุ่น
ไอ้ ปลั๊กไฟก็อยู่นี่เด้อทางนี่นี่อยู่นอกนี่
ค่ะค่ะ
เสียบได้เลยแม่นบ่
เสียบไปเลยนี่นั่นนั่น
เออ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 
เขาเขาอันต่อมาไว้หั่น
อืม
เฮียนลูกชายบ่อยู่ดอกอยู่ชัยภูมิปุ่น
เอ้าแปลเมียอยู่พุ่นบ่
เอาเมียอยู่ปุ่นเฮ็ดงานอยู่ปุ่น
อืมปัด
เอามาเฮ็ดแต่เฮือนไว้
เฮ็ดเฮือนไว้ซื่อๆนั่นก็แม่นลูกคือกัน
อันนั้นก็คือกันหลังนั้น หลังนั้นก็ลูกชาย
โอ้โอ้
ไปอยู่กรุงเทพปุ่นอันนั้นบ่มาบ้านจักทีบ่ไปมาดอกนะไอ้
โอ้ สองหลังนี่ติดกันนี่บ่
แม่น
เฮ็ดไว้แล้วก็อยู่บ่ให้หนูอยู่
มีแต่หนู
<laughs> โอ้ยมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆหันบ่มีผู้ใดอยู่เฮ็ดให้หนูอยู่เพิ่นว่าพี่น้อง
แต่นกแต่หนู
โอ้มาตรฐานเลยอันนี้ก็สวนเจ้าบ่นี่หรือจังได
แม่นลงไปฮอดปุ่นเลย
ป๊าดสวนผลไม้ มีมีหลายอย่างตัวนี้ มีบักทุเรียนอยู่บ่
โอ้ยไปปลูกไว้แล้วก็ตาย
ปลูกแล้วก็ตายมีบักม่วงเนี่ยมันคงเนาะกกล้วยนี่แหละมาตรฐาน
มันเป็นจังได ปลูกกล้วยปลูกม่วงมันเป็นอยู่
เออ เออเออโอ้เด็กเขาทาไป โอ้ย คัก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  โอ้ กะมาฮอดจอดถึงพี่น้องอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครมื้อนี้นะครับ กะมื้ออื่นพี่น้องเนาะบอกต่อๆไปอีกมื้ออื่นอยู่อำเภอวังสามหมอนะจะจังไปพบพ้อกับวังสามหมอมื้ออื่นนะมื้อนี้กะอ่าอยู่คำตะกร้ากะมาฮอดมาถึงคือเก่าพี่น้องเนาะจองคิวมากลับไปฮอดไปถึงสุขูสุคนอำเภออ่าทุกจังหวัดทุกอำเภอทั่วประเทศนะพี่น้องเนาะจองคิวมาครับจองคิวมาเรื่อยๆนะกะสิผมก็สิแบ่งอ่าแบ่งเวลาไปนะพี่น้องเนาะจงจับกลุ่มนั่นกลุ่มนี้อ่ามองทางเดียวกันนะพี่น้องเส้นทางที่ไปนำกันก็คือจับมาใส่กันจังซี่นะมันถึงจะบ่แล่นซ้ายแล่นขวาจังสิบ่ได้อ่าเปลืองค่าน้ำมันผมนะพี่น้องครับเนาะ กะบ่ให้เป็นการเสียเวลามาฮอดนะกะสิย่องเลยตอนเช้าฝนตกลิ้นเนาะเฮ็ดมื้อนี้กะซกๆมันๆไปพี่น้องจวดๆครับ ที่ไหนล่ะ
เจ๊กา
อ๋อรถเกี่ยวหรือเปล่า
รถเกี่ยว
โอ้เจ้าบ่เป็นจ้างเขาจะไปเอา
แม่น เพิ่นนั่น ไปเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยอยากได้เหรออยากได้ก็มาเลยไป ใส่ ไปเอามา เฮ็ด
น้องเลยนี่เหลือคือไทย
เฮ็ด เฮ็ดน้ำกันดูหลายหรอกเป็นตากันไปเลย เออเป็นลูกน้องกันได้สิ
พี่
ลองระบบขับนิ่มพี่น้อง
พอละมา
เป็นอะไร นิ่มอยู่วะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มวะนิ่มโอเค ไปเก็บฝนตกพี่น้อง เอาเก็บครับ